สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การสนับสนุนโดยการรับชมคลิปนะครับ ของบอยซังนะครับผมอืมการที่จะได้ไปเที่ยวแต่ละครั้งของ <coughs> ชีวิตของบอยซังนะฮะหรือว่าของผมเองเนาะอืมมันค่อนข้างยากนะมันค่อนข้างที่เป็นไปได้ยาก โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องใช้เงินต้องใช้ตังค์เยอะใช้เงินหลายบาทนะครับกับการเดินทางหรือว่าตั้งใจไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเอ่อไปที่ที่ไหนของของประเทศไทยนะครับนะแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะต่างๆนานาเนาะไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำตก <coughs> ภูเขานะครับเอ่อเอ่อต่างๆนะฮะแต่ว่าโชคดีของตัวผมเองเนาะหรือว่าตลกหลายๆคนนะครับหลายๆท่านเนาะก็จะมีโอกาสได้อืมไปเที่ยวนะครับ <coughs> กับการบวกกับการไปทำงานนะครับคือหลักๆเลยเนาะก็ไปทำงานนะครับแต่ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวนั้นก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นส่วนประกอบของกับการของการไปทำงานนะครับเพราะว่าเอ่อยกตัวอย่างเนาะอืมผมไปแสดงตลกที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอืมเชียงใหม่นี่ผมไปมาสามรอบแล้วนะครับไปเชียงใหม่ก็คือภาคเหนือของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นพอไปถึงเชียงใหม่แล้วสถานที่ท่องเที่ยวมันก็เยอะแยะ <coughs> มากมายหลากหลายเนาะทีนี้เราก็ใช้เวลาตรงเนี้ยนะครับกับการไปเล่นตลกนะครับอืมที่เชียงใหม่นะครับพอคือการเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆแบบนี้นะครับเราต้องเอ่อใช้เวลาหลายวันนะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับค้างคืนอะไรต่างๆนานาเนาะนะครับกับการได้ไปที่เชียงใหม่นั่นก็ส่วนที่จะไปเที่ยวนั้นก็เลือกหาสถานที่เอานะครับเอาที่เราสะดวกนะฮะหรือทีมงานสะดวกที่จะไปด้วยกันนะครับอืมนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปที่ดอยสุเทพนะครับ ดอยสุเทพเชียงใหม่เนาะก็ จริงๆมันมีหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเพราะฉะนั้นเวลา เราใช้เวลาตรงนั้นไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ <coughs> เรา เดินทางก็วันหนึ่ง เนาะเราก็เออเราก็พักผ่อน นะครับทำงาน นะครับพักผ่อนวันหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับอีกวันหนึ่งเนี้ยเนาะมันเวลามันไม่ได้เยอะแยะแต่เราก็ถือโอกาสนะครับ อืม เราก็ไปในรูปแบบ ที่ไปทำงานด้วยนะครับไปเที่ยวด้วยเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะเดินทางไปเที่ยวอย่างเดียวเราต้องใช้เงินนะครับอืมแต่ ตรงกันข้ามกับตัวผมเองเนาะแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ตลกหลายๆคนเนาะที่ ที่ ไปทำงานแบบนี้นะครับก็ถือโอกาส ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้เงินกลับบ้านด้วยนะครับผมอืม อ่ามันก็จะ มันก็จะดีตรงนี้เนาะแต่ถามว่ามันเป็นส่วนตัว ในการใช้เวลามากไหมอันนั้นไม่ครับมันก็เป็นเวลาที่น้อยนิดนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะได้ไปได้ไปแล้วได้ไปเห็นอะไรเงี้ยนะครับ อืม อย่างอะไรนะเขาเรียกอะไรประตู <coughs> ประตูผีประตูท่าแพอะไรสักอย่างที่เชียงใหม่นะอ่านะครับเราก็มีโอกาสได้ไปเดินนะเดินตลาด อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะครับอืมก็คือ มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะครับที่ได้จะอ่าที่จะได้ไปเล่นตลกที่ต่างจังหวัดแบบเอ่อถ้าเป็นยุคเมื่ออดีตนะอืม เมื่อสักสามสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ย ตลกหลายๆคนหลายๆคณะโดยเฉพาะตลกดังๆเนี่ยโอ้โหเขาไม่ต้องห่วงเลยนะงานต่างจังหวัดนี่เยอะนะครับ ตลก มาไม่ดังอย่างพวกพวกผมเงี้ยนะครับก็นานๆทีได้มีโอกาสนะครับ ไปทางเหนือนะครับ ไปเชียงรายเงี้ยนะฮะไปเชียงรายนี่ผมไปมาบ่อยเนาะสามสามรอบสี่รอบแล้วแหละสี่รอบอืม นะครับไปเชียงรายเราก็ไปเที่ยวที่ อ่าเขาเรียกอะไรนะสามเหลี่ยมทองคำ <coughs> นะครับ เราก็หาเวลา นะครับเวลาเราไปเล่นแถวแถวนู้นอะไรเงี้ยนะครับเราก็ บางทีไปจังหวัดที่ อ่ายังยังเชียงรายเงี้ยสามเหลี่ยมทองคำผมก็ได้ไปนะแต่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะที่ไม่ได้ไปไหนเลยหมายความว่าอ่าเราไปอำเภอเชียงแสนอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเนาะทุกคน อืม นะครับ อันนั้นมันเป็นเขตชายแดนเนาะ ฝั่งลาวกับไทยนะฮะผมก็ไปเล่นงานวัดนี่แหละงานผ้าป่า นะครับ มันก็คือมันมันไม่ได้ไปท่องเที่ยวไหนนะฮะก็คือไอ้อย่างที่ผมบอกนะบางทีมีโอกาสได้ไปเที่ยวนั้นก็ไม่ได้บ่อยครั้งนะอ่าส่วนใหญ่จะไปทำงานไปทำงานนะครับเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องเดินทางไปไหนต่อไหนอีกนอกจากไปสถานที่ใกล้ๆอย่างที่ผมบอกที่เชียงใหม่เงี้ยนะครับมันก็มันก็ไปได้นะดอยสุเทพมันก็ไม่ได้ไกลมากจากที่เราพักที่เรา เราอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับอืมแต่ถ้าไป จังหวัดอื่นๆเงี้ย นะครับ ผมโอ้โหผมไปมาเกือบทั่วประเทศนะแต่ หลักๆเลยเนาะ ก็ไม่ มันก็น้อยครั้งนะครับที่จะได้ไปเดินเที่ยวเดินในแหล่งที่ท่องเที่ยวของเขานะฮะที่เราจะไปถึงตรงนั้นแต่ มันมันไม่ได้บ่อยนะครับอย่างทางภาคใต้อย่างเงี้ย นะครับภาคใต้เราไปภูเก็ตเงี้ยนะครับไปภูเก็ตแล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวภูเก็ตก็นะครับก็อย่างที่บอกนะผมก็ไปหาดป่าตองเงี้ยนะครับอืมตอนที่ไป เอ่อเล่นตลกที่ แถว <coughs> ป่าตองนะนะครับอืมแล้วก็ไปเดินคือสถานที่ที่ผมเอ่ยเนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยตรงอยู่แล้วแล้วผมก็ได้ไป แสดงนะครับ หลายๆที่นะฮะ <coughs> หาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับที่ ล่าสุดที่น้ำท่วมเนี่ยเนาะหาดใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ไป แล้วก็ ทางไหนอีกอะ โซนเนี่ยโซนตะวันออกนะครับ อืมจันทบุรี นะครับ เอ่อพัทยาอะไรพวกเนี้ยเนาะมันก็ถือว่า แถวนี้ถือว่าเป็นปกติเลยนะทุกคน อืม นะครับ ถือว่าแบบมันไม่ได้ไกลมากแล้วก็งานตลก เล่นโซนพัทยาก็ค่อนข้างบ่อยนะครับจนแบบ ทุกคนเชื่อไหมว่า ไปเล่นตลกเกี่ยวกับชายทะเลเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นผมไปที่ชุมพรใช่ไหม นะครับสมัยนั้นนะตอนนั้นผมยังรุ่นๆนะเด็กเด็กๆรุ่นๆอายุสิบกว่าปีนี่แหละอืมสิบ สิบแปดสิบเก้านี่แหละนะครับไปที่ เอ่อแถวแถวกรมหลวงชุมกรมหลวงชุมพรอะไรสักอย่างเนาะ นะครับอันนั้นไปไปแสดงตลกที่ชุมพรไง ก็ตอนนั้นมันยังรุ่นๆเนาะเด็กๆก็เล่นน้ำทะเลนู่นนี่นั่นอะไรก็ เอ่อสนุกสนานเลยเนาะแต่ก็ก็มันบ่อยนะครับที่ว่าไปเจอทะเลมันบ่อยมากนะโดยเฉพาะโซนพัทยาชลบุรีต่างๆนานาเนี่ยเราไปเล่นกันแบบเยอะบ่อยแล้วก็เห็นจนคือพูดง่ายๆไม่ลงไปเล่นน้ำแล้วนะฮะหลังจากนั้นมาผมก็อืมส่วนใหญ่จะนั่งเล่นชายหาดนะครับ อืมนั่งเล่นนอนเล่นอะไรเงี้ยนะครับไอ้ถ้าจะให้ลงไปเล่นน้ำนี่ก็โอ้โห นะครับคือ เหมือนกับคนอยู่แถวๆนั้นเนาะเขาก็ไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะคนอยู่ชายทะเลนะ นะครับก็มีแต่คนต่างจังหวัดคนที่ไปเที่ยวจริงๆนะเขาจะเล่นอะไรเงี้ย นะครับมันก็ <coughs> เราก็ถือว่า ไปเที่ยวแบบ ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะอืมเรียกกันว่าไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็จะมีการวางแผนนะครับนะครับของทีมงานนะของตลกพวกเราเนี่ยว่าเฮ้ย เนี่ยเราจะไปจังหวัดเนี้ยอืม นะครับเราจะวางแผนไว้ไปก่อนไหมหรือว่าเอ่อไป ที่พักรีสอร์ทนะครับแล้วก็ เที่ยวไปในตัวเงี้ยนะครับก็เหมือนที่อ่าอย่างเขาใหญ่เงี้ยนะครับ เอ่อถามว่าไปไปเขาใหญ่แล้วไปเที่ยวตรงไหนนะครับจุด เอ่อจุดท่องเที่ยวคืออยู่ตรงไหนอันนี้เราก็เพราะเราก็ไม่ได้เคยไปเที่ยวแบบนั้นแต่ถามว่าไปเขาใหญ่บ่อยไหมก็ไปบ่อยนะนะครับไป เอ่อเล่นตลกแล้วก็ มันไปรีสอร์ทไป โรงแรมต่างๆนานาแต่เราไม่เคยที่จะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไปสถานที่ที่เขาเที่ยวกันจริงๆอ่ะนะครับอ่าตรงนั้นเนาะเราไม่มันเราก็เราก็ไม่รู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวเขามีอะไรตรงไหนบ้างนะรู้แต่ว่าเออ ก็มีนั่นแหละนะฮะนะครับบางคนก็ไปกางเต็นท์อย่างเงี้ยนะครับ เขาใหญ่มันกว้างนะทุกคนมันหลายจังหวัดนะครับมันมันไม่ใช่ว่าจังหวัดอ่าก็เดียวเนาะ เขาใหญ่ในโซนอย่าง ชะอมอะไรเงี้ยนะครับหลายๆท่านคงทราบนะ ผมก็ไปมานะครับ แต่นี่มันอยู่ทางโซนสระบุรีนะ เอ่อนี่ก็คือไป กางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่า ยิ่งไปหน้าหนาวเนาะทุกคน โอ้โหมันก็ถือว่าสนุกเลยนะไปหน้าหนาวนี่ก็ บรรยากาศมันได้นะอากาศอากาศหนาวเย็นนะครับอืมมันได้เนาะเพราะฉะนั้นการ ท่องเที่ยวแบบ <coughs> ตัวผมเองเนาะอืมอ่าแบบ เอ่อแบบไม่ต้องไม่ได้ใช้ตังค์อ่ะนะครับ ไปได้ตังค์ด้วยไปเอาเงินมาด้วยนะครับ <coughs> แต่ถามว่าเที่ยวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับ กับระยะเวลาเงี้ยไม่ไม่ใช่นะมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าแล้วก็ก็อย่างที่บอกว่าก็ถือโอกาสนะครับแต่ถามว่าถ้าจะให้ผมนะครับเอ่อ พายกระเป๋า เตรียม เสื้อผ้าขับรถไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันต้องใช้เงิน นะครับมันใช้เงินเยอะนะฮะมันก็ใช้หลายบาทนั่นแหละในค่าน้ำมูกน้ำมันค่า กินนะครับต่างๆนานานะฮะแล้วไปสองสามคนนะครับ ครอบครัว สามสี่ คนเงี้ยมันก็ ถ้าเราเป็นคนที่มีเงินแล้วเงี้ย อืมหรือว่าเป็นตลกดังแล้วอะไรเงี้ย มันก็ถือโอกาสไปแบบนั้นได้นะครับ แต่ว่าเราเป็นแค่อย่างเงี้ยเราก็เป็นตลกธรรมดาคนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ไปทำการแสดงนะครับตามจังหวัดต่างๆนะเราก็ถือโอกาส ได้ไปเที่ยวเงี้ย <coughs> ไปทาง <coughs> ภาคอีสานนะครับไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะติดแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงนะฮะนครพนมเงี้ยก็ไป ไหว้พระธาตุพนมอะไรเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเออเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว นะเราก็มีโอกาส ได้ไปเนาะนะครับไป สกลนครไปนครพนม ไปอุดรมีต้องที่ท่องเที่ยวตรงไหนขอนแก่นตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับอืม ไปโซนไหนที่เป็นน้ำตกไปอะไรเงี้ยอ่านะครับจังหวัดกาญจนบุรีเงี้ยนะครับเราก็ไปบ่อยนะครับ แต่ถามว่าให้ไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยก็ไม่นะฮะก็ไม่ได้เล่นนะครับก็ไปถ่ายรูปไป แต่อย่างที่ย้อนไป เมื่อเมื่ออดีตเนาะ เอองั้นน่ะเล่นนะฮะตอนที่เป็นเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าไปเที่ยวด้วยนะครับ ที่น้ำตก น้ำตกเจ็ดชั้นน้ำตกไอ เขื่อนแถวเขื่อนศรีนครินทร์แถวอะไรไปนู่นนะผมก็จำไม่ได้แล้วแหละมันโอ้ยมันนานมาแล้วเนาะเออ เมื่อตั้งสามสิบปีที่แล้วหนึ่งจำไม่ได้แล้วทุกคน <coughs> นี่แหละครับก็เป็นส่วนข้อดีนะครับของการเป็นตลกแล้ว ได้ไป สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวนะครับต่างๆเนาะเราก็ได้มีโอกาสได้ไปตรงนั้นโดยการที่เราไปทำการแสดงตลกหรือไปเล่นตลกนะครับแล้วก็ได้ ไปเที่ยวด้วยนะครับก็ไม่ต้องใช้เงินด้วยนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การติดตามนะครับบอยซังชวนยิ้มนะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับผม